สวัสดีครับ ผมนายศักดิ์ปีขนอม กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก แผนการเรียนศิลปภาษา โรงเรียนศรีชนคุณทานวิทยา เหตุผลที่เลือกเรียนและคุณสมบัติที่เหมาะสมต่อการเรียนในวิชาเอกประถมศึกษา กระผมเป็นคนที่มีนิสัยใจดี ชอบเข้าสังคม ชอบทำกิจกรรม และเดิมกระผมอยากรับราชการอยู่แล้วครับ และในเวลาเรียนหากมีเพื่อนๆคนไหนไม่เข้าใจ จะเข้ามาถามและให้ผมสอนครับ ผมเลยอยากจะนำความรู้ที่มีไปสอนเด็กๆ เพื่อการแก้ไขปัญหาในการดำเนินชีวิตครับ กระผมรู้สึกชอบเวลาที่ตนเองได้อยู่กับน้องๆเด็กๆ กระผมจึงคิดที่จะเข้าศึกษาต่อในคณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาประถมศึกษา มหาวิทยาลัยทักษิณ และเชื่อว่ามหาวิทยาลัยนี้จะทำให้กระผมเป็นครูที่ดี และมีความรู้เพื่อใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคตครับ ขอบคุณครับ